กลาง
เล่นเสียงกลางเหรอ มาวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านลุงรงนะวันนี้เรามาดูนกต่อเด็ดๆของลุงรงกันเลย วันนี้เราของลุงรงมันมีทั้งหมดกี่ตัวกันเนี่ยนกต่อ
สี่
สี่ตัว ครับสี่ตัวเลยเดี๋ยวผมให้ลุงรงแนะนำไม่มีตัวไหนบ้างสวัสดีครับลุงรง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเดี๋ยวผมให้ลุงรงแนะนำว่าของเรามีทีเด็ดประมาณกี่ตัววันนี้ ส่วนนี้เป็นนกต่อแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
นกต่อ อันนี้ก็นกต่อ
เดี๋ยวเลย ครับ
แล้วก็ไอ้
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ก็นกต่อ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันหน่อย จวดเลยเนาะ
นี่นกต่อ
ตัวที่มือลุงถือในกี่กุกครับเนี่ย
กุกเดียว
กุกเดียวแล้วตัวข้างหลังนั่นกี่กุกนะตัวผ้ากุกเดียวแล้วตัวนี้ครับ
กุกเดียว กุกเดียวหมด
กุกเดียวหมดเลย
ครับไอ้นี่ก็กุกเดียว
มาตัวที่สี่นี่เป็นนกกุกเดียวเหมือนกัน
กุกเดียว
มาเดี๋ยวเราไปชมกัน
กรงมันสูง
กรงมันสูงใช่ จวดเลยจวดเลยจวดเลย
ตื่นจะได้เอาละเอาละ นี่ก็นกต่องั้นเนี่ยตัวนี้ก็นกต่อตัวนี้
เรียกอยู่นะ
นกมันยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
มันครึ้มฝนด้วย แล้วตัวที่ห้าเนี่ยเป็นนกกี่กุกเนี่ยตัวนี้
กุกเดียวหมด
กุกเดียวหมดเลยเหรอ
ครับ
แม่
มีสองกุกอยู่ในสองตัว เสียงเล็ก
ครับนกต่อเก่งๆเลยของลงนะ
นกต่อกันเลยทีนี้ สี่ตัวห้าตัวนกต่อ ห้าทั้งตัวถือนี่
ตัวที่ถือนี่ด้วยนะ
ครับ
แม่แล้วนกอะไรเนี่ยริมนู้นที่คุยเก่งๆอยู่นั่น
ตัวไหน
นี่พวกเนี้ยกำลัง
ไอ้ตัวนี้ก็นกหลายขวบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองจดให้ดมหน่อยให้ชมหน่อยว่าเป็นยัง
แต่มันยังไม่ได้ฝึกต่อ
เหรอ
ครับ นกนะ
อ๋อมีตัวนี้มีเป็นนกเข้าพรรษาแต่เราไม่ได้เอาไปฝึก
ครับนกเข้าพรรษา ไม่ได้ไปฝึก
ครับ
ได้ก็อดได้วันเข้าพรรษา
ครับแต่ตัวที่มือนี่แหม่จวดจังเลยเนี่ย
ครับตัวที่ไม่ ไอ้นี่มันเป็นนกต่อ
เหรอ
ครับแต่นี่ยังไม่ฝึก ไอ้ผมว่านกต่อหมดเลยนะ
ปลูกเดียวมาเลยครับเนี่ยที่ถือเนี่ย
ปลูกเดียวหมดเดียวปลูกเดียวหมด
อ๋อ ครับนี่เลยนกต่อเก่งๆครับนกต่อ VIP เลยของลง ครับชุดเด็ดๆนะชุดนี้ใช้งานจริงนะครับนกต่อเก่งๆมาตรฐานเลย
ไอ้นี่เสียงมันกลางแต่หมันนะตัว
ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้หมัน
ตัวผ้าฟ้าเนี่ยเหรอ
ครับ
แข็งกลางๆแต่หมานจังเลย
หมันแล้วตัวนี้หมัน เสียงมัน
เป็นไงพูดแล้ว พูดแล้วเป็นไง
ยกหมด
ไอ้นี่ก็ยก
ยกก็ดิ ตีเขาจะไปไม่ไปอยู่แล้วไอ้ที่ผายเขามาปลายอันสุดท้าย เราก็โต้เขาตลอด
เดี๋ยวหน้าแข็งป๊อก
เออเจ้าหน้าแข็ง เก่ง
ฮะ
เก่งขอไอ้นี่ตัวเนี้ย
เก่งดิ ถ้าไม่แข็งผิวเดียวกันตี
โอ้ย กินไปเลย
ยกมาเลยนะคู่นั้นนะ
ยกหมด
พอดีเมื่อกี้ก่อนที่จะมาทำ YouTube ก็ไปเล่นไก่ด้วยกันมานะ <laughs> พอดีไปตีไก่กันมา
ไอ้ที่
<laughs> ครับเพื่อกลับมาก็เลยมาถ่าย YouTube นี่เลย
ตัวเนี้ยหมัน
เหรอ
ครับเป็นนกต่อที่หมัน
วันนี้ลุงลงเอาไก่ไปตีมาสองตัวไปจมสองตัวนะ
ก็
อันนี้เพิ่งจะกลับจากบ่อนไก่ด้วยกันครับเนี่ยเมื่อกี้นี้ แม่ตัวนี้เรียกดีจังเลย
ตัวนี้นกมาจากกำแพงเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับได้มาจากกำแพง
เสียงดีเสียงก้องกังวานดีจังเลย
ที่ผมเอายืนที่ออกบ่อยๆไกลๆคือสองตัวนี้
ตัวไหน
เนี่ยตัวมาจากกำแพงไอ้ตัวนี้
อ๋อคือหลักๆเลยก็คือตัวนี้เลย
ถ้าไปไกลๆอ่ะ ครับ
นี่เลยแล้วก็
ตัวนี้
เป็นตัวนี้สองตัวนี้เนาะ
ครับ ครับแล้วก็ตัวที่ถือนี่
ครับหลักๆเลย ครับแล้วก็ตัวที่ถือสามขุนพลนี้เนาะ
สามตัว ที่เก่งอ่ะที่เก่งกับเขาเลยนะ
นี่เลย ครับคือสามขุนพลนี้
ครับ
นี่เลยไปไหนไกลๆนะเล่นสามตัวนี้แล้วตัวนี้เป็นไงตัวนี้เป็นไง
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ
ครับแต่มันขันดี
อ๋อแต่ขันดีแต่ว่า
แต่ขึ้นต้นไม้ขันดี
ขึ้นต้นไม้ขันดีแต่ยังไม่เท่าไหร่
ครับ ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่ได้ดังใจครับมีเด็ดๆแล้วก็มีสามขุนพลนี้หนึ่ง
สามตัว
สองนู่นแล้วก็ที่มือนี้ถือนี้กุกเดียวหมดเลย
ผูกเดียว
ครับ <coughs> นี่เลยแล้วก็ชุดนี้ก็เป็น
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นนกต่อ
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วตัวนี้เป็นหน้าหมากรุกใช่ไหมครับเนี่ย
หน้าบักลุกนกหน้าบักลุกตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวผมชมหน่อย
กำลังมันขึ้นแล้วละกลุ่มแล้ว
เหรอ
ครับ
ตัวนี้หน้าหักๆนะ
ครับหน้าบักลุก
ตัวนี้ขันดีตัวที่ว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่เนี่ย
ครับ มันจะฝึกน้อย ทีนี้ผมไปไกลผมก็ต้องเอานก
นกตัวเก่าๆนะ
ครับตัวเก่าๆไป ไอ้นี่ฝึกตามบ้าน
สามขุนพลเนี่ยนะ
ครับสามตัวไอ้สามตัวนี่ไปไกล
สามขุนพลนี่เก่าๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยตัวนี้
ตัวนี้นกก็ขึ้นแล้วแต่มันยังไม่ได้ต่อ
อ๋อครับ
ไม่ได้เป็นนกต่อ
แล้วก็มีนี่
เอาภาษา
ข้าภาษาอันนี้ก็เป็นชวาต่อ
ชวาต่อ
ครับชวาต่อ นี่เลย
เอาไหมเอาไหม ไม่เอานี่ไม่เอายังไม่เอา ไอ้นกยังไม่พอขวบตัวเนี้ย
เหรอไอตัวขว้างอะนะ
ครับ ครับแต่มันขึ้นแล้ว
อ๋อครับ
มันขึ้นแล้วแต่ยังไม่พอขวบ
แหม่ฝนมาลงเม็ดซะแล้ว ครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นนกพอเล่นได้นะแต่ยังไม่เก่งเท่าไหร่
ครับเล่นได้ ครับ
นี่เลย
มีเก่ง4ตัวเนี่ย
อ๋อแต่ร้องดีมีเก่งทั้งหมดนี่เลยตัวนี้
4 ตัวนั่น2แล้วก็ตัวกลางอีกตัวแล้วก็ตัวริมตัว
อ๋อตัวนี้ตัวหนึ่งหนึ่ง
2 นี่
สองนี่ครับ
ครับแล้ว3ตัวกลาง
อ๋อแล้วก็สามตัวกลางนี้
ครับ4ตัวนู้น
แล้วก็สี่ตัวตัวที่ถือที่ลุงถือเมื่อกี้นะ
ตัวริม
เนี่ยทั้งสี่คนพ่นนี่นะ เนี่ย ตัวที่ถือนะคูดีจังเลยนะ เรียกปั๊บนะ ตับคู
ไฟป่าไม่อั้นเลยจัง
เนาะ
เก่ง
เก่งจัดเลย
เก่ง ขันหมดวัน
อ๋อครับ นี่เลย ตัวนี้กุกเดียวนี่โยนเพาะจังเลย
กุกเดียวไอ้ตัวนี้เสียงขึ้นนาน
ครับ นี่เลยของเราก็แบ่งราคาเบาๆ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับนี่นกราคาเบาๆเลยของลงนะเจ้าเดิม
เจ้าเดิมเจ้าเดิม
นกต่อเก่งๆครับของเราเล่นได้ใช้งานได้จริง
ครับ
ครับ
นกต่อแล้วแหละว่านกต่อเป็นนกต่อ
ครับ ใช่ของเราใช้งานได้จริงนี่เลยทั้งหมดมีเก่งๆก็มีหนึ่ง
สี่
สอง สาม
สี่
สี่ขุนพลตัวนู้นนะครับเผื่อได้สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ